สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคนอีสานแอดแลด ชาแนล นะครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับผมก็มาเยี่ยมยามถามข่าวกับทีมงานนะครับผมตอนนี้เพื่อนก็ กำลังกินข้าวนะครับ
สำนักงานแอดแลด ชาแนล ครับผม ครับที่สตูดิโอตัดซอยนะครับ สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เฮาก็แวะเข้ามาบ้านทีมงานนะครับกับพอดีมาพ้อรถ คันสวยๆงามๆนะครับตอนนี้เป็นรถรุ่นใดผมก็ยังบ่ทันฮู้นะครับว่าเป็นรถรุ่นใด
คาคิตตี้ครับ
ตามทีมงานนะครับพอดีมาบุกช่องสตูดิโอเพิ่นนะครับ รถแบบสวยเลยตัวนี้ติดสติกเกอร์นะครับสนับสนุนโดย มาโบโลนะครับโอ้ยจักอ่านว่าจังไดอ่านบ่รู้
โอ้โห
รถยี่ห้อนินจานะครับครับแบบงามเลยนะครับผมมีโอกาสนะครับได้มา หาทีมงานบุกสตูดิโอของเฮานะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาต บุกเข้าไปเบิ่งนะครับผมตัวนี้คือสถานที่ของเฮาตัดต่อนะครับทีมงานสตูดิโอมูซี่ TPW นะครับ ตัวนี้บ่ว่าจะเป็นนะครับฮาร์ดเวร์ headphone นะครับตัวนี้อันแบบครอบ หูเลยนะครับ คอม CPU นี่8ล้านพิกเซลเลยนะครับตัวนี้ โอ้ยความเร็วสูงนะครับผมพอดีผมขี่มามานี่ความเร็วคอมเพิ่นแล่นมาตำผมหล่อรถปังงางเลยว่าหั่นนี่ ความเร็วเร็วแห้งขนาดเลย โอ้ย สนับสนุนโดยหมูซี่ TPW นี่ครับสำนักงาน ตัดต่อของเฮานะครับผมตัวนี้คือสตูดิโอนะครับตัวนี้บ่ว่าจะเป็นผู้ใดสนใจกีตาร์มือสองนะครับติดต่อเพิ่นได้นะครับกีตาร์ตัวนี้ปกติเขามันมี6สายแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีแค่5สายนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต เรียนให้ฟังนิดนึงนะครับว่ามันสิเป็นจังไดครับผมกีตาร์มันสิดังดีบ่ นี่ครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้มาปวดมาพวกบักม่วงบักแตงครับสุดจับปลัดบอยลีตัวครับตอนนี้ห้องสตูดิโอเพิ่นบ่ว่าจะเป็นกีตาร์นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับเพิ่นพร้อมเสมอนะครับหรือว่าจะเป็นคนมีเวลาเป็นนาฬิกานะครับสนับสนุนโดยนาฬิกาสีฟ้านะครับผมห้องสตูดิโอสูตรของหมูซี่ทีวีนะครับบ่ว่าจะเป็นกระติกน้ำร้อนนะครับตัวนี้สนับสนุนโดย มิสวานะครับหรือว่าจะเป็นกระป๋องนะครับกระป๋องกาแฟส่งมาจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับหรือว่าจะผ่านมาจากอินโดนีเซียหรือว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียนะครับผมตัวนี้มีเบิดทุกอย่างเลยครับพัดลมตัวนี้ครับตอนนี้เพิ่นมีแฟนนะครับผมมีแฟนเป็นฮาตาลินะครับตัวนี้จะเป็นหมวกกันน็อกนะครับสนับสนุนโดยเพิ่นจะขายมือสองอยู่ประมาณ5.2 ล้านนะครับหมวกกันน็อกรุ่นนี้นะครับสนใจติดต่อได้กับหมูสี่ที่พิจิตรบิวนะครับผมตัวนี้5.2 ล้านนะครับหมวกกันน็อกมูลค่านะครับตัวนี้ เอายังนี่ครับเสียบัดนี้ครับเสียจากนิ้วนี่เอาเบิ่งไปเบิ่งมาเป็นฝาหมอตัวนี้โอ้ยปวดพวกผมแตงแล้วนึกว่าเสีย
สร้างครับหลอดซ่อมสร้างไงนี่ครับ
ได้ครับสร้างครับ สร้างครับสร้างโอ้มันบ่แม่นสร้างนี้โอ้สร้างนี้ครับสร้างหน้าบ้านครับสร้าง ครับอันนี้สร้างนะครับนี่เพิ่น
สร้างเพิ่นผู้บวชเพิ่น
จะ ครับตัวนี้สร้างครูนะครับ ใช่นี่ เอา
มีคนไหวครับไปเก็บลำโพงกับขาตั้งกล้อง
ควันไหวบ่ครับ อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นมือตัดต่อครับ
มือตัดต่อ ไอ้อยู่แต่ว่าข่อยอันมีแต่อันนั้นต่อ คันไปเคาะแห้ง
ต่ออยู่ทั้งหัว
แม่นครับผมไปเคาะต่อเด้อ
ถ่ายเอา
ครับตัวนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับบ้านแม่บ้านเฮานะครับตัวนี้อันในทีมงานนะครับหมูสี
จอเงิน
TVW
จอเงินจอทองครับ
ตาบ่ได้ครับตัวนี้นินจาสงสัยเพิ่นสิหายแวบไปโหลดได้ครับนินจาคำว่านินจานี่คือเป็นการที่หายนะครับขึ้นหลังคาโตน ลงทงเลยนะครับผม
สตาร์ทบ่ได้ครับเดี๋ยวเพิ่นสิ อันด่าเมียพอครับ